สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ชม YouTube ลูกยอยศกรทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับเรื่องสั้นจากหนังสือเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของหนังสือ 45 เทคนิคของคุณแม่ญี่ปุ่นเลี้ยงลูกคุณให้ดูแลตัวเองได้ของทะเทะอิชิ มิตซึโกะนะคะ มาสู่ EP ที่ 4 ของเล่มนี้นะคะ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของ เรียกว่าจะมาพูดถึงเรื่องการกินข้าวกันบ้างดีกว่า เรื่องของบรรยากาศการทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะทานในบ้านหรือนอกบ้านนะคะ เวลาที่ลูกๆเดินทางออกไปเนี่ยในแบบที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็แบบ หลายคนจะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า บางทีมันก็ตามประสาเด็กอะเนาะมันก็ต้องมีความมุมซุกซนมุมมามมุมมามอะไรเรื่องนี้เป็นธรรมดา ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือเวลา กินอาหารนะฮะ เวลาที่เด็กเนี่ย เขาไม่ชอบอาหารอะไรเนี่ยเขาก็จะทำตัวแบบบ่ายเบี่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่อยากกินไม่มีอะไรเลย แล้วผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพ่อแม่ที่แบบ ที่มีรายได้น้อยอ่ะก็จะเกิดปัญหานี้ตลอดเวลาเลยก็คือจะดุลูกจะแบบว่า กินอันนี้ให้หมดนะกินให้อร่อยกินนี้ให้ไม่หมดนะเดี๋ยวจะไม่ซื้อของเล่นให้นะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือดุลูกค่ะคือดุแล้วก็แบบว่า เวลากินข้าวเนี่ยก็จะแบบใช้อารมณ์พ่อแม่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ทั้งนั้นเลยในการแบบว่าตัดสินแบบว่า ถ้าลูกไม่กินข้าวอย่างไม่กินผักอย่างเงี้ยเขาก็จะด่าบอกว่าทำไมไม่กินผักทำไมไม่กินผักล่ะ ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ มันสุดโต่งมากนะคะโดยหนังสือเรื่องนี้เนี่ยเขาได้พูดกันถึง เรื่องนี้ว่าเวลาดุลูกเวลากินข้าวเนี่ย ในหลักจิตวิทยาครอบครัวของเด็กคนนั้นเนี่ย เด็กอ่ะจะไม่รู้สึกแบบว่าเขาจะเครียดอะค่ะคือรู้สึกแบบหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกรำคาญแล้วก็ ไม่มีความสุขในการที่จะกินอาหารให้นั้นให้มันอร่อยอร่อยเลยซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่พ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบังคับนะฮะ เขาบังคับแบบอย่างเงี้ยอย่างจิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะบังคับพ่อแม่ว่า ถ้าให้ลูกมีความสุขให้กินอะไรก็กินไปตามนั้น อย่าใช้วิธีการดุด่าหรือตักหรือว่าให้ร้ายกับเด็กเลย เพราะว่าหลักจิตวิทยาแล้วเด็กยังไม่รู้ยังไม่มีภูมิคุ้มกันในเรื่องแบบว่า เรื่องความไม่มีภูมิคุ้มกันด้านจิตใจอะค่ะซึ่งมันจะทำให้เด็กรู้สึกว่า ถูกมีได้รับความกดดัน แล้วก็จะทำให้เขารู้สึกว่าอาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่แย่ที่สุดเลย เพราะว่า พอฉันกินนี้เพราะฉันไม่กินไอ้นี่ฉันแค่ไม่ชอบอะไรประมาณนี้วิธีนี้ แล้ววิธีนี้เนี่ยจะทำให้ลูกไม่อยากทานข้าว แล้วรู้สึกว่าอาหารมื้อนี้มันไม่อร่อยอะแล้วก็รู้สึกน่าเบื่อด้วยที่แบบว่า ฉันอยากหวังไว้ว่าฉันอยู่ครอบครัวกินอาหารอย่างมีความสุข แต่ฉันโดนด่าครั้งนี้ฉันแบบฉันไม่แฮปปี้เลยเลยประมาณนี้ นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกๆจริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้วิธีที่หนูจะแนะนำที่ว่าก็คือว่า ให้เขากินอะไรไปก่อน แล้วค่อยเรียนรู้ไปว่า อย่างสมมุติว่าอย่างปัญหาที่ชัดเจนเลยก็คือเด็กไม่ยอมกินผัก วิธีก็คือว่าให้ เรียนรู้ก็คือแบบว่าบอกกับเด็กของตัวเองว่า ผักอันนี้มันมีประโยชน์นี่นะถ้าลูกกินเนี่ยลูกจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็จะมีสารอาหารในการขับถ่าย แล้วก็ จะทำให้ ได้รับวิตามินและเกลือแร่ที่มีประโยชน์นะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลย เพราะว่าพ่อแม่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่นิยมทำกันแบบนั้นนะคะ เพราะว่า เขาห่วงว่าความสุขของลูกจะไม่มีแล้วจะทำให้อาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่แย่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในสังคมไทยนะฮะกรุณาเข้าใจถึงภาวะความคิดแล้วก็จะความเรื่องของพัฒนาการของเด็กด้วยนะฮะ ถ้าคิดจะให้เขาถ้าอยากจะให้เด็กกินอย่างนี้จริงๆคุณก็ควรจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ว่าถ้ากินผักอย่างนี้นะแล้วมันจะช่วยดูแลสุขภาพช่วยระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ นี่เป็นตัวอย่างจริงๆก็ เด็กแต่ละคนก็จะมีปัญหาเรื่องการกินอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะยังไงก็ต้อง เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเรียนรู้ทั้งแบบว่าเด็กเขามีแอทแทกกับอาหารอย่างนี้อย่างไรแล้วเราจะสอนเขายังไงให้เขาได้กินอย่างมีความสุขนะฮะก็ฝากอันนี้ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เทคนิคนี้ก็น่าสนใจถ้าเทคนิคนี้น่าสนใจแล้วอยากจะอ่านนะก็สามารถหาซื้อกันได้ในหนังสือ 45 เทคนิคของคุณแม่ญี่ปุ่นเลี้ยงลูกคุณให้ดูแลตัวเองได้นะฮะที่คุณทะเทอิชิมัสึโกะเป็นผู้เขียนนะฮะซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำหรือช่องทางออนไลน์นะฮะทั้ง ร้านหนังสือแล้วก็ช่องทางอีบุ๊กด้วยนะฮะหรือว่าถ้าอยากจะได้หนังสือแบบของแท้แล้วก็ได้ส่วนลด 15% นะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์นะคะ www.welearnbook.com นะคะยังไงก็ฝากหนังสือเล่มนี้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะทานข้าวกันอย่างอร่อยแล้วกินอาหารแล้วก็ สร้างบรรยากาศให้อาหารมื้อนี้มีแต่ความสุขนะคะทั้งตัวพ่อแม่เองแล้วก็ตัวลูกเองด้วยนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลูกยอยศกรกดกระดิ่งยิ่งดีเลยจะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ